เรามาทำทุ่นลอยโดยใช้ Pu Foam กันครับ ทุ่นนั้นมีหลากหลายชนิด เช่น ทุ่นบอกแนว ทุ่นสำหรับทำการประมง และทุ่นลอยน้ำเพื่อทำแพ โดยนิยมนำถังพลาสติก ถังน้ำมัน หรือแม้กระทั่งขวดพลาสติก นำมารองให้แพลอยน้ำได้ แต่ถ้าหากมีการชำรุดที่ผิวของภาชนะนั้น เกิดการรั่วซึม ทำให้น้ำเข้าอย่างรวดเร็ว แพอาจจะจมได้เกิดการเสียหาย เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์เป็น Pu Foam ธรรมดา ฟู ยี่สิบห้า เท่า ใช้ผสมแล้วเทลงในถัง เพื่อยืดอายุการใช้งานของทุ่นนั้น ให้มีอายุงานยาวนาน เมื่อเปลือกของทุ่นชำรุด น้ำจะไม่สามารถซึมเข้าสู่ทุ่นได้ วิธีการใช้ง่ายมากๆ โดยเราใช้อัตราส่วนผสม Part A หนึ่งส่วน เป็นโฟมขาว ส่วน Part B อีกหนึ่งส่วน เป็นโฟมดำ โดยการชั่งน้ำหนัก จากนั้นเราคนแรงๆให้เข้ากัน แล้วเทลงในภาชนะ Pu Foam จะขยายตัวอย่างรวดเร็ว ในอัตราส่วน ยี่สิบห้า เท่า ส่วนสูตรปริมาณการใช้ เราใช้สูตร ปริมาตรของภาชนะ หารด้วย ห้าสิบ เราจะได้ปริมาณของการใช้ส่วนของโฟมขาวและโฟมดำ เช่นเราใช้ขวดพลาสติก ขนาด หก ลิตร หารด้วย ห้าสิบ เราจะได้ค่าออกมา ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั่นหมายถึงเราจะใช้โฟมขาว ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโล และโฟมดำ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโล แค่นี้เราก็จะได้ทุ่นลอยน้ำที่มีความแข็งแรงทนทาน อายุงานยาวนาน ผสมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เรานำมาเทในถังพลาสติกได้หลากหลาย แล้วแต่ความต้องการ ในถังโลหะ สองร้อย ลิตร แต่ถ้าเราจะทำรูปทรงที่เราต้องการล่ะ เรามีวิธี โดยการเตรียมบล็อกรูปทรงที่เราต้องการ แล้วกรุด้านในด้วยพลาสติก ส่วนการผสมนั้น เหมือนกันกับวิธีแรก คือใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง โดยน้ำหนัก คนให้เข้ากันแรงๆ เราเทลงในบล็อกที่เราเตรียมไว้ ใช้สูตรการคำนวณเหมือนกัน Pu Foam จะขยายตัวขึ้นมาในปริมาตรที่เรากำหนด รอให้เซตตัวเต็มที่ แล้วโฟมคลายความร้อนออกหมด จากนั้นแกะโฟมออกจากบล็อก ตัดแต่งเก็บความเรียบร้อย เราจะสร้างความแข็งแรงของทุ่นที่เป็น Pu Foam โดยการใช้ อีพ็อกซี่เรซินเคลือบโฟม เคลือบบนพื้นผิว และใช้ใยผ้าเสริมแรงเพื่อให้มีความแข็งแรง โดยเราใช้อัตราส่วน part A สองส่วนต่อ part B หนึ่งส่วน คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทาบนผิวโฟมให้ทั่ว แล้วเสริมแรงโดยใช้ใยแก้วหรือใช้ใยผ้าก็ได้ ทาน้ำยาอีพ็อกซี่ให้ซึมลงไปในเนื้อใยแก้วและใยผ้าไม่ให้เกิดฟองอากาศ เราทำที่เกี่ยวโดยใช้โลหะ ลวด กดลงไปในโฟม เราใช้ใยผ้าทับ สามารถทำได้หลายชั้นตามความต้องการเพื่อความแข็งแรงที่มากขึ้น วิธีนี้จะทำให้เราได้ทุ่นที่มีรูปทรงตามความต้องการของเรา โดยไม่จำเป็นต้องใช้ภาชนะ รอแข็งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เราจะได้ทุ่นไว้ใช้งาน สำหรับการทำในจำนวนมากๆ เราขอแนะนำให้ใช้เครื่องพ่น เพราะสามารถช่วยประหยัดตัวน้ำยาได้มาก สูญเสียน้อย และใช้แรงงานน้อยลงด้วยสำหรับท่านที่สนใจหรือมองหาผลิตภัณฑ์สำหรับงานนี้ เราแนะนำ Pu Foam ธรรมดา ฟู ยี่สิบห้า เท่านี้เลยครับ ใช้งานได้ดี เนื้อแน่น ไม่ยุบ อายุการใช้งานยาวนาน นำมาทำทุ่นลอยน้ำได้เป็นอย่างดี ติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ไลน์ at all art center ได้เลยครับ เรายินดีให้คำปรึกษา และแนะนำวิธีการใช้งานในทุกขั้นตอนครับ แล้วพบกันใหม่กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับ